ดื่มเหล้าในการนี้ให้หมด ดื่ม
ฝ่าบาทเพคะ ในเหล้านี้มีบางสิ่งอยู่จริง
นายหญิง นายหญิงเจ้าคะ
แต่ไม่ใช่ยาพิษ เป็นยา ที่ทำให้เสียโฉมได้ ยาฤทธิ์แรง
ทำให้เสียโฉมเลย ยาฤทธิ์แรงที่ทำให้เสียโฉม ดี จัดการนางก่อน ลากออกไปโบย30 ครั้ง แล้วส่งไปตำหนักทอผ้า
พะยะค่ะ
ฝ่าบาทไหมคะ
ลากตัวออกไป
ไว้ชีวิตหม่อมฉันด้วย
ฝ่าบาทเพคะ
เร็วเข้า
ฝ่าบาทเพคะ
นายหญิงเจ้าคะ
ทวิน
ปู้อินโหล เราไม่เคยมีใจให้ผู้ใดมาก่อน มีแค่เจ้าเท่านั้น กระสับกระส่ายไม่อาจครอบครอง แต่ไหนมาเจ้าต้องการอะไร เราก็ล้วนหามาให้เจ้าทุกอย่าง ความเอาแต่ใจและไม่รู้ความของเจ้า เราก็อดทนมาครั้งแล้วครั้งเล่า แม้เจ้ามีความสัมพันธ์คลุมเครือกับชายอื่น เราก็ไม่เคยโทษเจ้าเลยแม้แต่น้อย แล้วเจ้าล่ะ เจ้าปฏิบัติต่อเราอย่างไร ถึงขั้นจะทำตัวเองเสียโฉมไม่ยอมร่วมหอเพื่อชายคนนั้น เจ้าเห็นเราเป็นอะไรกันแน่เจ้าเห็นเราเป็นอะไร
ฝ่าบาท อย่านะเพคะ ฝ่าบาท อย่าแตะหม่อมฉัน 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 ฝ่าบาทเพคะอย่าให้หม่อมฉันเกลียดพระองค์เลย
ฝ่าบาทพะยะค่ะฝ่าบาทพะยะค่ะเกิดอะไรขึ้นพะยะค่ะ
อินโล ขอฝ่าบาททรงลงทัณฑ์
นี่มัน
ใส่หัวไป
โอ้ย
ออกไปให้หมด
ออกไปออกไปให้หมด
เจ้าเพื่อหลีกเลี่ยงเรา ถึงกับบังคับให้เราลงโทษ ได้ ถ่ายทอดคำสั่งให้ใต้หล้ารับรู้ ปู้อินโหลมีความดีความชอบจากการร่วมหอแต่งตั้งเป็นตวนไฟ
ฝ่าบาทพะยะค่ะพระองค์ทรงให้ไทเฟยเข้าวังราชสำนักและราษฎรวิจารณ์กันไม่หยุดหากรู้กันไปทั่วจะ
เราต้องการให้ทั้งใต้หล้ารู้ว่า ปู้อินโหลเป็นผู้หญิงของเรา ทั้งชีวิตนี้ล้วนเป็นของเรา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฝ่าบาท
เซียวตั๋ว ท่านอยู่ที่ไหน